ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Weekly EXO EP 12 วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมวันอะไรเอ่ย วันเกิดชิมินั่นเอง เย้ รัวมือรัวๆก็ พี่แกก็อายุ 27 แล้วนะอวยพรวันเกิดพี่แกด้วย ขอให้คิมมินซอกของเรามีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็หล่อๆ หน้าเด็ก baby face แบบนี้ไปนานๆ วันนี้ไม่ใช่วันนี้สิสัปดาห์นี้จะบอกว่าข่าวไม่มีเลย อันนี้จริงจังจริงจังจริงๆ ไม่ได้ล้อเล่นเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว คือมันแบบว่าเงียบทุกอย่าง เงียบไปหมด ก็คือมันจะมีแต่พวกอัปเดตรูปนะ พวกข่าวแล้วพวกนี้ไม่มีเลย แล้วก็งานก็ไม่มีเลยด้วย เรามาเริ่มกันที่คิมไคก่อนแล้วกันเนาะ จะเป็นรูปที่ถูกปล่อยออกมาของซีรีส์ Andante ที่เป็นรูปรวม ก็มีคิมไคนั่งอยู่น่ารักมากมูมีมากเลย แล้วก็มีคิมไคก็อัพ เว็บไซต์ของ EXO-L มีรูปที่เขาถ่ายในกองนั่นแหละ กอง Andante ก็แบบว่า <laughs> ฉันชอบสีเสื้อมากแก แบบหลากสีมากเลย มีสีแดงสีเขียวเหลืองดำ โอ้โห อลังการมาก แล้วก็คือฉันสงสัยอย่างหนึ่ง ทำไมเวลาใครอัพรูปแล้วมันไม่ชัดสักรูปเลยวะ <laughs> คือทุกคนสงสัยไหมว่าเวลาใครอัพรูปจะต้องแบบเป็นรูปแบบเบลอๆ แล้วก็แบบเหมือนใช้กล้องแบบสมัยก่อนถ่ายอะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้สิ มันเป็นอย่างนี้ทุกรูปเลย ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นที่เว็บไซต์เว้ยว่าเขาแบบไม่สามารถอัพรูปแบบความละเอียดสูงๆได้ แต่ว่า ครั้งที่แล้วที่ซูโฮอัพที่ไป รูปที่ตอนไปสวิตเซอร์แลนด์อะก็ชัดนะ ก็น่าจะเป็นที่คิมไคแล้วแหละทีเนี้ยนะ <laughs> แล้วก็ คิมไคก็มีอย่างหนึ่งที่ จากคอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคอนที่มาเลเซียก็บินตรงไปโตเกียวไปญี่ปุ่นเพื่อถ่ายซีรีส์ก็รอติดตาม แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ ยังไม่ออกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรูปหรือว่าเบื้องหลังอะไรมาก็ต้องรอกันก่อน แล้วก็คนต่อไป การเข้ายิมของพี่ชาน ชานยอนเข้ายิมนะคะ เป็นรูปจากเทรนเนอร์ก็นั่นแหละ เหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เราคงจะได้เห็นกล้ามที่สวยงามของเขาในเร็วๆนี้ คือที่คอนมาเลก็แบบว่าเห็นไปแล้ว แต่ฉันคิดว่ามันได้อีกแก มันได้อีกสิ่งงามซิกแพคต้องมา แล้วก็แบ็คยอนก็ไปเข้ายิมเหมือนกันทั้งคู่เลย ก็พี่แบ็คของเรานะคะ เราจะได้เห็น นูเทลล่าน้อยๆของพี่เขาอีกแล้ว แล้วก็อัปเดตต่อไปเป็นโอเซฮุนที่มีรูปเบื้องหลังของ Dear Archimedes คือไม่รู้ว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่ แต่ว่ารูปเบื้องหลังแบบ ผุดขึ้นมาแบบรัวๆมาก รูปนี้ก็เป็นรูปที่ นางอยู่ในชุดครุย แบบคุณวิลลิสมากอะผมสีนี้ชอบมากส่วนตัว ชอบมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ คือฉันหวังว่ามันจะเป็นสิ่งสุดท้าย <laughs> ที่นิตยสารเล่มนี้ทำกับเราก็คือปกที่3ค่ะทุกคน คือตอนแรกอะ Loptimum อะมันมีแค่2ปกใช่ไหม แล้วทีนี้ก็มีข่าวว่าปกที่3จะมา แล้วทีนี้มันก็ไม่มา แล้วทีนี้ก็มาแล้ว ก็เอ้า สรุปเธอมี3ปกเหรอ ยังไง อะไรยังไง ก็นั่นแหละ โอเซฮุน ปกที่3 หล่อมาก หน้าตรง เป็นผู้ชายที่ถ่ายหน้าตรงได้แบบหล่ออะ ชอบชอบชอบ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะสัปดาห์นี้ เหมือนว่ามันเงียบๆเนาะแล้วก็แบ็คยอน ใช่แล้ว SM Station ซีซั่น2 ก็คือ SM Station เนี่ย ของปีที่แล้วเขาได้ SM ได้สร้างโปรเจกต์ SM Station ใช่ไหม ก็คือว่าเขาจะปล่อยเพลง 1 เพลงทุกๆสัปดาห์ ก็คือ 1 ปีเนี่ยเขาจะปล่อยออกมาทุกสัปดาห์เลย แล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่2 แล้วตอนที่เขา announce ออกมาที่เขาประกาศว่าจะทำซีซั่น2เนี่ย SM บอกว่าจะมีการแบบ collaboration กับศิลปินต่างประเทศ แล้วก็มีแนวเพลงที่หลากหลายมากขึ้น ก็ มาแล้วพี่แบ็คกับโปรเจกต์นี้ มันเป็น teaser นะของ SM Station แล้วก็เห็นเป็นชื่อแพ็คยอน เพลงโดยแพ็คยอนนะคะ ต้องรอติดตามกันในปีนี้เนาะ แล้วก็โดคยองซูของเรากับภาพยนตร์เรื่อง With God ภาค1จะเข้าฉายปีนี้เดือนธันวาคม ยังไงก็ต้องรอติดตาม แล้วก็ภาค2จะเข้าฉายซัมเมอร์ปีหน้า ซึ่งก็รอดูกันยาวๆเลย เดี๋ยวฉันจะเอามาบอกอีกทีนึง เป็นการเตือนความจำ แล้วก็หมดแล้ว สัปดาห์นี้มีแค่นี้ค่ะ ข่าวน้อยมาก ไปเข้า IG Update ดีกว่า ช่วง IG Update ก็มีแค่รูปเดียว ทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา <laughs> ลงอยู่รูปเดียวเลยค่ะ EXO เป็นโอเซฮุนที่อัพรูปนาฬิกาข้อมือ เป็น Rolex Coca-Cola Limited Edition ตอนแรกก็คือสงสัยว่าทำไมพี่ต้อง Coca-Cola เหรอคะ คือมันก็มีคน ship ไปนู่นเลย คือแบบเรือแบบกัปตันเรือมาเองค่ะ แต่ว่า ไม่ใช่เว้ยแก มันคือ Rolex Coca-Cola Limited Edition ใจเย็นกันนะคะเด็กๆ ก็ราคาสุทธิอยู่ที่ประมาณ 6,695 US ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทย 200,000 300,000 บาท ประมาณ 300,000 ก็นะ นาฬิกาพี่แกเรือน โอ้ ค่าเทอมฉันแบบว่า หลายเทอมอะพี่ แล้วก็อีกคนนึงที่อัพ คือมันเป็นของอาทิตย์ที่แล้วเว้ย แต่ฉันลืมพูด ก็เป็นพี่ชานที่ อัพวิดีโอที่นางไปเที่ยวที่ไปลานสกี นางบอกว่าเดี๋ยวจะอัพลง YouTube ของนางเอง ยังไงก็อย่าลืมไป ดูด้วยแล้วกัน เดี๋ยวถ้าแกอัพเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวฉันจะเอามาบอกอีกทีหนึ่ง อย่าลืมไปกด sub ช่องนางด้วยนะ และช่วง What to do ในสัปดาห์หน้า Exodium in Singapore วันที่ 2 เมษายนวันเดียว ก็วันก่อนหน้านั้นเขาก็คงบินไป EXO ก็คงบินไป สิงคโปร์แหละ ก็ต้องรอรูปสนามบิน แล้วก็ รูปในคอนมันวันเสาร์อะยังไงถ้าเกิดว่าฉันอัปเดตรูปอะไรทันก็เดี๋ยวจะมา เมาส์กันเนาะ แล้วก็วันที่ 8 มีงาน WeChat Awards in Macau the fifth WeChat Award in Macau เป็นงานประกาศรางวัล อันนี้อ่ะมันมีประเด็นอยู่ที่ว่าแขกที่ได้รับเชิญอ่ะมีลู่หานด้วย ฉันไม่รู้ว่า SM เขาจะยังไงเว้ยแก เพราะว่า ไออันเนี้ยก่อนที่รูปโปรโมทจะออกมา ตารางของ EXO มันออกมาแล้ว ก็คือที่ฉันบอกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่ามันมีงานเดือนเมษาใช่ไหม แล้วก็นี่แหละ อันก็คืองานนี้แหละที่ฉันพูดถึงแต่ว่าฉันไม่ได้บอกไปใช่ไหมล่ะ แล้วก็ SM อ่ะออกมา confirm แล้วว่า EXO จะไป แต่ทีนี้พอรูปมันออกมาว่าลู่หานก็ได้รับเชิญ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะให้ EXO ไปอยู่หรือเปล่า หรือว่าลู่หานจะยังไงจะให้ลู่หานไปไหม เพราะส่วนตัวฉันคิดว่าเขาไม่น่าจะให้ลู่หานกับ EXO ไปเจอกัน มันก็เสียใจเบาๆ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงอะเนาะ แล้วก็ วันที่ 8 เหมือนกันค่ะ เป็นวันครบรอบ 5 ปีที่ EXO debut ทุกคนก็อย่าลืมอวยพร อย่าลืมเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะ ก็ทุกคนก็คงออกมาแสดงความยินดีแหละ ครบ 5 ปีแล้ว ก็หมดแล้วค่ะกับ What to do ในสัปดาห์หน้า ช่วง FIC recommend สัปดาห์นี้จะมาแนะนำ fic 2 เรื่อง เรื่องหนึ่งเป็น CHANSOO อีกเรื่องเป็นฮุนแบ็ก เรื่องแรกชื่อว่า COSMOLOGY เป็น CHANSOO นะ เนื้อเรื่องย่อก็คือผมเขากับดวงดาวอีกแค่ไม่กี่ร้อยล้านดวงรอบตัวเรา เป็นเรื่องที่ใช้คำบรรยายและเปรียบเปรยได้ดีมากคือสวยงามมาก ไปติดตามมันดีมากจริงๆ เรื่องนี้กำลังเปิดจองอยู่ด้วย และเรื่องที่2 SayBae SeBaek เพื่อนพี่ชายโหดหื่น เป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการ fic ของฉันมากเลย แนะนำให้ทุกคนไปอ่านกัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แพ็คยอนกับเพื่อนพี่ชาย ซึ่งแบบว่า โอ้ โอ้โหเลยอ่ะ แบบโอ้โห ไม่ต้องพูดแล้วบอกโอ้โหอย่างเดียว ไปติดตามนะ เรื่องนี้ก็กำลังเปิดจองอยู่เหมือนกัน ลิงก์แปะอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้แหละข่าวในสัปดาห์นี้ คือข่าวมันจะน้อยๆเนาะ ช่วงนี้เงียบๆอ่ะ คิดว่าเขาก็คงซุ่มทำอะไรกันอยู่ แล้วก็ด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างที่บอกไปเมื่อหลายๆคลิปที่แล้วว่ามันไม่สงบอยู่ช่วงนี้มันกำลังแบบว่าคลุมเครือเราก็ต้องรอต่อไป แล้วก็จะมาโปรโมทเพจ ตอนนี้มี Facebook แล้ว Facebook ของช่องฉันเอง ชื่อ LolliPitch Channel ไปกดไลค์ด้วย เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆของฉัน แล้วก็คือ follow Twitter มาด้วยก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากพูดคุยอะไรอย่างนี้ ซึ่ง ก็พูดคุยได้ ฉันไม่ได้หยิ่งขนาดนั้นแก ฉัน friendly กับที่พวกแกคิดเยอะมาก แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ IG คือฉันไม่ได้ปิดบังตัวตนฉันเลยเว้ย ถ้าพวกแกไปเจอก็ทักได้ ก็มาเม้นมาไลค์อะไรได้ ฉันไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้น ฉันไม่ได้อยู่บนฟ้าเว้ย พวกแกก็นั่นแหละ กดติดตามได้ ยังไงก็ไปแล้ว สัปดาห์นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ยังไงก็เจอกันใหม่ บ๊ายบาย